Free Fire.
กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ท่านผู้ชมเรามาอัปเดตข่าวสารนะครับผมที่จะเป็นเซตไอเทมเซตใหญ่ที่จะมาหลังจากการอัปเดตในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตที่เป็นชื่อ patch ใหม่ด้วยก็ได้นะครับผมเป็นเซตของ ชื่อว่า Squad Beat นะครับผม Beat ที่แปลว่าจังหวะเพลงนั่นแหละนะครับผมจะมีภายในเซตเนี่ยจะมีไอเทมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างจะมีสกินอะไรบ้างนะครับจะมีชุดหน้าตาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมไม่เป็นอันเสียเวลานะครับอย่างแรกท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเป็นในส่วนของโปสเตอร์กันดีกว่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นโปสเตอร์ไม่โหลดเกมก็น่าเข้าเกมนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีชุดหลักอยู่2ชุดด้วยกันนะครับจะเป็นชุดผู้ชายทั้ง2ชุดเลยนะครับในส่วนของโปสเตอร์แผ่นนี้นะครับก็จะมีเป็นชุดหลักที่เป็น ชุดที่เขาใช้ในโพสต์ที่มีการประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมชุดสีขาวนะครับผมที่เป็นเหมือนกับสายฟ้านั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเป็นชุดสีม่วงซึ่งสกินที่เห็นอยู่ก็จะมีเป็นสกินปืน1สกินนะครับผมแล้วก็สกินคาตานะ1สกินด้วยนั่นเองนะครับนะฮะสกินปืนนี้จะเป็นสกินปืนอะไรเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ชุดผู้ชายแม่งโคตรเท่อะไอชุดผู้ชายสีม่วงนะครับคือแบบมีหมวกทรงเดียวกับหมวก F ด้วยนะครับผมนะคือแบบต้องรอดูของจริงนะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นโปสเตอร์อีกแผ่นหนึ่งนะครับโปสเตอร์ตัวนี้ก็อยู่ในหน้าอัปเดตเกมด้วยนะครับตัวนี้ก็มีชุดหลักทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับผมมีชาย2หญิง2นะครับผมก็คือผู้ชายก็คือจะเป็นเซตที่อยู่ใน หน้าเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดผู้หญิงก็มีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีชุดใดชุดหนึ่งแจกฟรีด้วยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดผู้หญิงมั้งที่แจกฟรีถ้าให้เดาก็คงเป็น ชุดสีม่วงของผู้หญิงนะที่จะแจกฟรีอันนี้คือเดานะครับผมเดาเนาะแล้วก็สกินอาวุธจะมีเพิ่มมา1อย่างก็จะเป็นสกินปืนคอร์ดนะครับผมที่เพิ่มมาก็คือตัวผู้หญิงสีม่วงถืออยู่เลยคาดว่าจะเป็นของฟรีเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเป็นสกินมอเตอร์ไซค์นะครับผมสกินมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เลยนะฮะที่ตัวสีม่วงที่ใส่หมวกคล้ายๆหมวก F เนี่ยมันนั่งอยู่นั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู trailer นะครับผมหรือว่าวิดีโอโปรโมทของ patch นี้กันบ้างนะครับผมเป็น patch ของ Squad Beatz นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะฮะ FreeFireMax นำเสนอนี่อันนี้เป็นชุดเต็มๆของเจ้าตัวหมวก F เลยนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะหมวก F แบบใหม่นะฮะ <laughs> หมวก F แบบใหม่เนาะอันนี้ก็เป็นชุดหลักนะครับผมที่เป็นชุดสายฟ้านั่นเองนะครับเน่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมขออภัยในความไม่ชัดของวิดีโอด้วยนะครับนะก็เป็นประมาณนี้ในส่วนของวิดีโอโปรโมทนะครับก็มีอยู่2ชุดนะครับผมในวิดีโอโปรโมทนั่นเองเนาะ นะครับผมก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูเป็นไอเทมสกินกันบ้างว่ามีสกินอะไรที่มันแบบมาแบบน่าสนใจกันบ้างสกินภายในเกมของภายในเกมนั่นเองนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมก็มีอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นสกินมอเตอร์ไซค์ที่ตัวสีม่วงมันขี่อยู่หน้าอัปเดตเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับผมก็มีลักษณะประมาณนี้เลยอันนี้เป็นเพียงแค่ต้องย้ำว่าเป็นโมเดลเท่านั้นเนาะเพราะว่าตัวเต็มเนี่ยมันยังไม่มีหลุดออกมานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลก็เป็นแบบนี้เลยคือโมเดลคืออะไรโมเดลจะต่างจากของจริงก็คือจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมสำหรับโมเดลนะอันนี้ก็คาดว่าจะเป็นกล่องศพนะครับผมหรือไม่ก็ของหน้ารอเครื่องบินผมว่าน่าจะเป็นกล่องศพซะมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าของเจ้าตัวสายฟ้าที่เป็นชุดหลักที่อยู่ใน patch นี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นกระเป๋าหนึ่งแบบนี้นะครับผมก็เหมือนเอาอะไรมาแปะข้างหลังปกตินั่นแหละนะฮะแล้วก็กระเป๋า2ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะเกี่ยวกับสายฟ้าแล้วก็ดอกลำโพงนะครับผมจะสังเกตว่าจะมีดอกลำโพงอยู่ซึ่งทั้งสองข้างเลยอันนี้ไม่ใช่ตาอะไรแต่เป็นดอกลำโพงนะครับนะฮะก็คือตามชื่อเลยตามชื่อของ patch เลยก็คือเป็น Squad Beat นั่นเองนะครับ Beat ก็แปลว่าจังหวะเพลงก็เกี่ยวกับเสียงเพลงอะไรแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า3นะครับผมก็จะเป็นออกแนวทองๆแบบนี้เลยนะครับและอันนี้ก็จะเป็นสกินรถ Bigfoot นะครับผม Bigfoot ตัวนี้ดูแบบหรูหรามากๆท่านผู้ชมเบาะสีม่วงด้วยนะครับดูเบาะดิเบาะแม่งอย่างสวยนะฮะเบาะสีม่วงแล้วก็ตัวรถเป็นสีน้ำเงินตัดกับขาวเนาะแล้วก็มีสีทองเป็นแบบพวกของแต่งรถอะไรแบบนี้นั่นเองและอันนี้ก็จะเป็นคาดว่าจะเป็นของวาง หน้ารอเครื่องบินนะไม่ก็กล่องศพ2อย่างนะครับผมก็เป็นดอกลำโพงแบบนี้เลยแต่ผมว่าน่าจะเป็นของรอเครื่องบินนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นการวางลำโพงอะไรแบบนี้ลำโพง2ฝั่งแล้วก็มีตัวควบคุมตรงกลางนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็นสกินไอซ์วอลไมโครโฟนน้องแมวนั่นเองนะครับนี่เป็นไงเป็นไมโครโฟนหูแมวนะครับคือแบบน่ารักมากๆเลยผู้ชมเป็นไอซ์วอลสีทองตัดกับม่วงนะครับผมดูแบบหรูหราแล้วก็ด้านในของสีม่วงเนี่ยก็จะมีลายของดอกไม้เนี่ยแซมๆอยู่เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมตรีมสีก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับดูแบบดูรวยๆหน่อยนะฮะแบบสีทองอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้นะครับผมก็จะเป็นไอซ์วอลที่มาคู่กับเซตหลักเลยนั่นเองเซตสายฟ้านั่นเองนะครับผมก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็นตรีมออกแนวแบบเข้ากับสายฟ้าคือแบบสายฟ้าออกแนวแบบดำๆมืดๆหน่อยแล้วก็ด้านข้างก็จะมีดอกลำโพง2อันเป็นเอกลักษณ์เช่นเดิมนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นสกินปืนที่ตัวหลักถืออยู่เลยในหน้าเข้าเกมเลยนั่นเองนะครับผมก็คือสกินปืนนี่เนี่ย จะเป็นกรอซ่าอีโวนะครับผมกรอซ่าอีโวคือแบบโคตรเท่นะผู้ชมคือปืนมันแบบดูล้ำยุคมากๆเลยนะครับผมแต่ผมว่ามันสวยดีนะมันล้ำแต่มันยังดูสวยอยู่นะครับผมมันก็เหมือนพวกซองยาวอีโวอะไรแบบนี้นี่แหละคนถามผมมาเยอะมากเลยพี่ซองยาวอีโวจะมาอีกตอนไหนเลดไลท์จะมาตอนไหนนะครับผมคือต้องบอกก่อนเลยว่าพวกนั้นเนี่ยมีโอกาสเอากลับมาอยู่แล้วนะครับผมแต่เอากลับมาตอนไหนก็ต้องเก็บเงินรอนะครับผมอันนี้ก็เป็นสีที่ตัวผู้ชายตัวหลักถืออยู่เลยนั่นเองนะครับผมก็ยืนยันมาแล้วเนาะว่าอาจจะเป็นตู้ ตู้อีโวถัดไปนะครับผมเพราะว่าลูกซองควงอีโวเนี่ยมันก็ไม่ได้มาเป็นตู้ไม่ได้มาเป็นตู้อีโวนะครับผมแต่ว่าตัวนี้อาจจะมาเป็นตู้อีโวถัดไปก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นคาตานะนะครับผมนี่เป็นคาตานะที่เจ้าตัว หมวก F แบบใหม่นะครับผมเรียกว่าหมวก F แบบใหม่แล้วกันเนาะนะครับผมหมวก F แบบใหม่ถืออยู่เลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยคาดว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยจะเป็นแบบว่าไฟสีฟ้านะครับผมเหมือนกับหน้าโปสเตอร์เลยนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็น skin ปืนคอร์ดนะครับผมที่เขา อยู่ในตัวคาดว่าจะแจกฟรีนะครับผมที่ตัวผู้หญิงมันถืออยู่ ในหน้าอัปเดตนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยเป็นปืนคอร์ดสีทองนะครับผมแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเป็น skin กระทะด้วยนะครับผมกระทะตัวนี้คาดว่าจะแจกฟรีนะครับผมคิดว่านะเพราะมันแบบมันก็ไม่ได้อลังการเวอร์วังอะไรมากนะครับผมคาดว่าจะแจกฟรีนะครับผมด้านหลังไม่รู้เขียนว่าอะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นของวางรอเครื่องบินอีกเหมือนหรือเปล่าหรือไม่แน่ก็กล่องศพนะครับผมคือมันยังไม่มียืนยันออกมามันหลุดออกมาแค่โมเดลนั่นเองนะครับมันยังไม่มีสัญลักษณ์ตรงชื่อออกมาว่ามันเป็นอะไรนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมและอันนี้นะครับผมตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นไมโครโฟนถือร้องเพลงซะอีกนะฮะ <laughs> แต่จริงๆแล้วนะครับผมมันคือ skin ระเบิดไมโครโฟนนั่นเองนะครับผมเป็นระเบิดไมโครโฟนสังเกตด้านบนนะครับผมมันจะมีสลักระเบิดอยู่ด้วยนั่นเองนะครับนี่เป็นไงเป็นไมโครโฟนแล้วก็ปาไมโครโฟนนะฮะ อันนี้นะครับผมก็จะเป็น skin เครื่องบินนะครับผมจริงๆเกมเราน่าจะมีแบบขาย skin เครื่องบินกันด้วยเนาะ <laughs> นะฮะเดี๋ยวไปว่าก๊อปเกมเขาอีกนะฮะอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเซตโมเดลนะครับผมโมเดลสำหรับเซตผู้ชายเลยนั่นเองนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็นเซตหลักนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกก็จะไม่มีเนาะเอฟเฟกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแขนที่เป็นแบบว่าสายฟ้าเหมือนกับในหน้าโปสเตอร์นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะชุดแบบใกล้ๆนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าโมเดลเนี่ยตอนนี้ยังมีหลุดมาแค่ชุดหลักเพียงแค่ชุดเดียวนะครับผมอีก3ชุดเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี หลุดตัวโมเดลออกมาแล้วก็ยังไม่มีหลุดตัวเต็มออกมานะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชม ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมที่เป็นโมเดลเนี่ยเมื่อมีตัวเต็มออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาอัปเดตนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูอีกทีบอกเลยว่าทันใจอย่างแน่นอนนะครับผมคือแบบถ้ามันหลุดมาปุ๊บก็จะลงปั๊บเลยอะไรแบบนี้นะครับคือจริงๆอะผมรอจัดเซตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซต Assassin's Creed นะครับผมหรือว่าเซตSquad Beatz ตัวนี้นะครับผมรอจัดเซตไอเทมให้มันครบก่อนแล้วผมเข้ามาลงทีเดียวนั่นเองนะครับเมื่อกี้ก็เป็น skin ร่มนะครับผมลืมพูดไปเนาะ นะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็น หน้าตาของกิจกรรมกันบ้างนะครับผมคาดว่าจะเป็นของฟรีด้วยนะครับผมหน้ากิจกรรมตัวนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นกิจกรรม ไม่ผมหรือว่ามันเป็นโทเค็น5เหรียญว่าผมไม่รู้อะไม่น่าใช่มั้งไม่แน่นะครับผมกระเป๋าตัวนี้มันเป็น ผมไม่แน่ว่าอาจจะเป็นของฟรี ไม่ได้อาจจะเป็นหน้าฟรีนะครับผมหน้าของกิจกรรมสายฟรีก็ได้นะเพราะว่ากระเป๋าตัวนี้มันก็อาจจะแจกฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็รูปด้านบนนะครับผมถ้าใครเคยเล่น patch ของโจ๊กเกอร์นะครับผม patch ของโจ๊กเกอร์ก็เป็นพื้นหลังเดียวกับของโจ๊กเกอร์เลยเพียงแค่ตัดของตัวชุดตัวใหม่เนี่ยมาใส่นะครับผมก็คือเป็นรูปนี้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์เต็มๆของเจ้าตัวชุดหลักนะครับผมก็จะเป็นสายฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมคือแบบ ดูเท่อะท่านผู้ชมแต่ผมว่าไม่รู้ว่าใส่แยกมันจะเท่หรือเปล่านะแต่ผมว่ากางเกงแล้วก็เสื้อเนี่ยใส่แยกน่าจะสวยอยู่เพราะมันมีกล้ามด้วยแล้วก็ตรงแขนเนี่ยมันเป็นสายฟ้าด้วยนะครับผมคือแบบมันเท่อะมันเท่เอาจริงนะ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของ การอัปเดตนะครับผมในส่วนของ patch ไอ้นี่นะครับผมที่มีชื่อว่า patch เขาเรียกว่าอะไรอะ patch Squad Beat นะครับผมเป็นเกี่ยวกับจังหวะเสียงเพลงนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ เซตตัวนี้นะครับผมจะมาก่อน Free Fire ที่มีการ collab กับ Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมก็ Assassin's Creed เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านั่นเองเนาะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเรามาแจกตัวกระเป๋าลิงกันด้วยนะครับผมกติกายังไงก็กดกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาผมมาลงการแจกของอะไรแบบนี้นั่นเองคือผมอาจจะไม่ได้แจกวันแรกนะครับผมอาจจะแจกวันที่2วันที่3แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมไม่รอให้กิจกรรมมันหมดแล้วค่อยแจกอยู่แล้วนะครับผมเพราะมันก็แจกไม่ได้ไง <laughs> โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ละกันใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู